สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Sun Daily Boy นะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถ CHEVROLET SONIC นะคะ ที่ผ่อนถูกๆเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะคะ CHEVROLET SONIC HATCHBACK หนึ่งจุดสี่ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ จะมีเริ่มต้นเงินดาวน์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนต่องวดตกงวดละ สองพันห้าร้อย บาท หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้ค่ะ รูปโฉมของเขามาพร้อมกับการจางหน้าที่เป็นรังผึ้งให้นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟนะคะ ไฟหน้าที่เป็นทรงกลมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ น้องเขานะคะจะมาพร้อมกับข้างหลังที่สามารถเก็บของบรรจุของได้แบบจุกๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เบาะน้องเขาสามารถพับได้สองฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะบรรทุกอะไรบรรทุกหนักๆได้นะคะ ในของน้องนะคะจะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะที่สามารถรองรับได้ทุกสรีระนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่พวงมาลัยพวงมาลัยของเขานะคะ จะมาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้านนะคะ เครื่องเล่นของเขานะคะจะมาพร้อมกับเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี ได้นะคะ แล้วก็สามารถรับสายวางสายได้จ้าแอร์ของเขานะคะเป็นแอร์ออนเดอะล็อกปรับความเย็นได้สี่ระดับค่ะ เกียร์ของน้องจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ กระจกมองข้างของน้องนะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะคะ รถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ zunnauto เซ็นเตอร์ค่ะ